สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ มื้อนี้ลุงเบิ้มได้ข้อมูลมาใหม่นะพี่น้อง ได้ข้อมูลมาจากกรมปศุสัตว์นะครับ ปีนี้ประเทศไทยนะครับ เป็นปีที่มีงัวมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะพี่น้อง 9 ล้านโต จากอดีตเคยสูงสุด 7 ล้านโตนะครับ ในช่วงปี 52 53 ช่วงที่ฮินดูบราซิลบูมๆ นะครับ 7 ล้านโตนี่ก็ยัง โอ้ พอแฮงเนาะพี่น้อง แล้วมาปีนี้ 9 ล้านโตนะครับ ปี 66 เฮานี่ล่ะ ส่วนบริโภคในประเทศไทยเฮานี่ ปีหนึ่งอะ 1,200,000 โตพี่น้อง เวียดนามเพิ่นเอาหมดนะครับ เทิงเกรด ระดับเกรดพรีเมียม และก็บ่พรีเมียม รวมๆ แล้วนะพี่น้อง 200,000 โต แต่ก่อนประเทศไทยส่งไปประเทศจีนนะครับ พ่อค้าจีนนี่ล่ะ เพิ่นมาเอางัวไทยไปนะครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เอาแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าเจอปัญหาสารเร่งเนื้อแดงนะครับ สารเร่งเนื้อแดงกับเพิ่นนั่นละพี่น้อง ต้องการให้เกษตรกรเฮาหรือว่าให้ผู้ที่เพิ่นขุนงัวเนี่ย ผสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อแดง ประเทศจีนเพิ่นก็บ่นำเข้านะครับ แล้วก็ปัญหาการเมืองนำแน่ จีนเพิ่นก็ไปให้โควตาลาว พม่า กัมพูชาเนาะครับ ไทยเพิ่นบ่ให้ แต่ทางพุ้นเพิ่นก็บ่พอดอก แล้วก็ยังส่งออกบ่ได้อยู่แบบนี้นะพี่น้อง หน้าแล้งงัวคลอดลูก มันสิเพิ่มขึ้นมาจักโตพี่น้อง แล้วอีกจักปีล่ะครับ ค่อยสิเกิดการสมดุลนะพี่น้อง ผู้ที่มีงัวหลายลำบากนะครับ ลำบากแล้วก็สิลำบากอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลุงเบิ้มละ ลุงเบิ้มเห็นแล้วลุงเบิ้มก็เมื่อยคือกันนะครับ เห็นข่าวแล้วนะพี่น้อง ข้อมูลออกมาจากกรมปศุสัตว์เนาะ ผู้เพิ่นรวบรวมงัวนะครับ พี่น้องบ้านเฮาก็คือสิเมื่อยอีกแล้ว ผู้ที่เพิ่นมีงัวหลายแล้วก็พื้นที่เพิ่นเต็มที่เนาะ ให้งัวกินอาหาร อาหารก็แพง ช่วงหน้าแล้งผัดแม่นช่วงงัวคลอดลูกซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ สอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระวัง เป็นช่วงระวังปากเปื่อยเท้าเปื่อย เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้อง ปากเปื่อยเท้าเปื่อย ปัญหาก็คืองัวนั่นแหละครับ งัวนำเข้าจากประเทศพม่านะครับ ที่นำโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยมานะพี่น้อง อันนี้ข้อมูลจากกรมปศุสัตว์นะครับ เพิ่นออกมาเปิดเผยเนาะ แต่ก็มีตามมาก็มีโรคปอดนะครับ และที่มา ที่เขามาแย่งตลาดก็คือ เนื้อกล่องนะพี่น้อง เนื้อกล่องมาจากอินเดีย ก็นำเข้าคือกันนะครับ ก็ลักลอบคือกันนี่แหละ นำเข้าไทยนี่แหละ ผลกระทบก็เลยมาอยู่กับพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ลุงเบิ้มเห็นข่าวแล้วก็บ่ฮู้คือกันเด้ครับ ว่ามื้อใดค่อยสิคลี่คลาย เพราะว่ามันสูงเป็นประวัติศาสตร์นะ จำนวนงัวนะ 9 ล้านโต แต่ก่อนนั้น 7 ล้านโตนี่ก็ตกแฮงแล้วนะพี่น้อง 9 ล้านโต เอ้ย 7 ล้านโตตกแฮง แต่ว่าค่าอาหาร ค่าฟางมันก็บ่ได้แพงถึงขนาดนี้เนาะ แต่ปีนี้นั่น แต่ช่วงนี้นั่น โอ้ย แพงแฮงพี่น้อง ที่ขึ้นเร็วขนาดนี้นะพี่น้อง โลกโซเชียลเฮานี่ล่ะ เบิ่งช่องนั่น เบิ่งช่องนี้ก็ ราคางัว โอ้ย ราคามันแพง ขายได้ปีละเท่านั้น ปีละเท่านี้ ก็เกิดการอยากเลี้ยง เพราะว่าแต่ละคนก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเนาะ เบิ่งในยูทูบ เบิ่งในเฟซบุ๊ก ก็เกิดการอยากเลี้ยง พอเลี้ยงมาแล้วก็ล้นตลาด ตลาดล้นอีหลีพี่น้อง งัวล้นตลาดนะครับ ตลาดบ่แม่นล้นธรรมดานะครับ เป็นประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าช่วงลัมปีสกินนั้นมันส่งออกบ่ได้เด้เนาะ เพราะว่ามันเป็นโรคอยู่แม่นบ่พี่น้อง พอเป็นโรคส่งออกบ่ได้ เกษตรกรก็เลี้ยงไว้ก่อนแม่นบ่ พอเลี้ยงไว้ก่อน งัวมันก็คลอดลูกเด้ครับ พอคลอดลูกก็ยังส่งออกบ่ได้อยู่ เฮาก็ต้องเลี้ยงไว้อีก งัวมันก็คลอดลูก 2 ปีก็เบิ่งเอาพี่น้อง จำนวนงัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ก็บ่ฮู้มื้อใดสิคลี่คลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นตัวเลขจากกรมปศุสัตว์แล้วลุงเบิ้มก็ โอ้ยเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็ต้องมาแบกรับภาระอีกแล้ว อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ครับ สวัสดีครับ